วิธีการปอกตาลครับ โดยผู้ชำนาญงาน ผมก็ปอกว่าเป็นพี่น้อง เนี่ยครับ ผู้เพิ่นเคยปอก เพิ่นสิปอกแบบนี้ครับ นั่น เก่งว่าพี่น้อง ดูยอ่อนๆเลยครับ เอาขึ้นมาดูดิ เออ บุ้ยอ่อนๆอ่อนๆเลย กินโชว์หน่อยสิ
ถึงแค่นี้อะไรเจ๊ เจ๊จ๋า กินบอ
อืม แซ่บๆไปพี่น้อง
ลูกตาลไม่กิน
นุ่มเลยครับพวกผม
นุ่ม
หวานเพราะว่าตาลอ่อนครับ
ไม่ไงโอ้ พี่มีถุงไว้ขายด้วย
สุดยอดพี่น้องสุดยอด โดยเมื่ออาชีพครับจิ้มใส่หม้อเลยพี่ พอแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้
เกี่ยวไม่เกี่ยวอะ
อืม จิ้มใส่หม้อเลย
ไม่เกี่ยว ใส่ตู้เย็นเนี่ยผมบอกให้
อืม อืม
ใช่
นี่ครับ
อันนี้มันมีสองหน่วยอันนี้สามหน่วย
อืม เบิ่งวิธีปอกครับดูกันชัดๆครับ
เราได้ดูลูกอันนี้อ่อนไปเนี่ย
วิธีเฉาะตาล
อันนี้อ่อนไปเนี่ย
อ่อนไปเหรอ
ไม่ใช่มันใช้ได้
อืม นะครับ วิธีเป็นปอก เมื่ออาชีพวิลีครับ
มีดมี มันมีอีกอย่างมีด
อืม เพิ่งครับนั่น เกือบ
ก็แบบบอก
เพิ่นปอกง่ายๆได้ครับแต่ว่าผมไม่เฮ็ดบ่เป็น
ว่าโหจริง
เกือบ ข้าวเดียวไม่พี่น้องเพิ่นปอก
โอ้โหเนี่ยกินกับกินกับลุงมิตร
อืม
น้องเอ้ยแทบตาย
รวมมิตรใส่น้ำแข็งหวานๆเนาะ
อือหืออย่าบอยเนี่ยไม่ต้องบอกใครเลย
โรยด้วยลูกตาล
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถ้ามันเยอะเดี๋ยวเราเราถ่ายคลิป
อืม
ที่เดี๋ยวไปฟันเล่น
เป็นฝีมืออีหลีครับการปอก
โหนานแล้วว่ะ
นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ฝีมืออีหลีครับ เสียติกเมื่ออาชีพอีหลี สมกับเพื่อนคุยหรอครับ
โอ้โห โอ้โห เย้ย
กิ๊กพี่นงครับเนี่ย <laughs> เอาไปไหนล่ะไม่เห็นมา อ่อนไหมพี่
กำลังอันเดียว
มาเด้อครับพี่น้อง ตาลอ่อนครับ มากินน้ำกันครับแซ่บๆ
อันนี้ได้หมดเลยเนี่ยบานเลยเนี่ย